สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อนะครับเรื่องการผสมสารเคมี เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมได้พูดเกี่ยวกับเรื่อง สารเคมีป้องกันกำจัดแมลงและโรคพืชเนี่ย ตัวไหนผสมกันได้ตัวไหนผสมกันไม่ได้นะครับใน EP แรกตัวนั้น มาดู EP ที่2นะครับเวลาเราจะผสมกันเนี่ยเรามีหลักผสมยังไงนะครับแล้วก็ข้อพึงระวังเนี่ยเราจะทำยังไงแล้วผสมปุ๋ยพวกปุ๋ยเกรดพวกนี้เนี่ยผสมได้ไหมถ้าผสมได้มีข้อพึงระวังยังไงบ้างเรามาเรียนรู้ในคลิปนี้กันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์จากกรมวิชาการเกษตรนะครับจากท่าน อาจารย์อรพันธ์วิเศษสัง จากกรมวิชาการเกษตรเป็นอย่างสูงนะครับตารางนี้คงจำกันได้ใช่ไหมครับที่ผมเคยเล่าในคลิปก่อนเนี่ยเกี่ยวกับ เป็นผังการผสมสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชบางชนิด มันจะมีตารางแบบนี้เนี่ยแล้วก็ จะเอาตัวไหนผสมตัวไหนแล้วก็ขีดตารางมาพอเจอช่องไหนแล้วก็ ผสมได้ไม่ได้ถ้าผสมได้เป็นสีขาวนะครับถ้าสีน้ำเงินเนี่ยผสมได้ต้องระมัดระวัง แล้วก็อย่าผสมกันจนกว่าจะรับคำรับรองจากผู้ผลิตเป็นสีเขียว และถ้าหากเจอสีม่วงเป็นเลข1 2 3 4 5 7 8 9 10เนี่ยต่างๆเนี่ย ก็ให้คลิกไปดูด้านหลัง นะครับซึ่งผมมี Download ให้ในคลิปด้านล่างนี้นะครับตารางผสมเนี่ยสามารถ Download ได้ และถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยไม่จำเป็นต้องผสมกัน นะครับถ้าเป็นสีแดงเนี่ยผสมกันไม่ได้เลยอันนี้ดูได้จากตารางนี้ซึ่งผมเคยพูดรายละเอียดไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับสามารถย้อนไปดูได้ ตัวนี้เป็นรายละเอียดด้านหลังถ้าเป็นช่องสีม่วงนะครับมันจะมีหมายเลขกำกับสามารถอ่านตามนี้ได้เลยนะครับ คำถามที่หลายคนอยากรู้นะครับเกี่ยวกับสารเคมีซึ่ง จะมีพูดในคลิปนี้นะครับก็คือ ข้อที่ 1ทำไมสารเคมีบ้านเราเนี่ยมันถึงมีสารเดี่ยวสารบวกตัวหนึ่ง2ตัวเนี่ยก็มีน้อย ถ้า3ตัว4ตัว5ตัวเนี่ยทำไมมันไม่มีนะครับ ประเด็นปัญหาหลักก็คือนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้ผลิตเนี่ยจะขึ้นทะเบียนนะครับจะต้องมีการทดลอง นะครับหลายอย่างมากซึ่งการทดลองแต่ละครั้งเนี่ยใช้เงินไม่น้อยเลยทีเดียวส่วนใหญ่เนี่ยเป็นห้องทดลองในต่างประเทศใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการทดลองเดี่ยวๆเนี่ยใช้เวลานาน เช่นยกตัวอย่างอะบาเม็กตินนะครับมันก็มีหลายยี่ห้อในท้องตลาดนะครับ กว่าเขาจะไปทดลองว่ามันกำจัดพวกเพลี้ยไฟได้แล้วก็ ตัวที่แมลงทดลองเนี่ย เขาก็จะทดลองเป็นตัวตัวอย่างเงี้ยนะครับตัวไหนตัวนี้ใช้ได้ตัวที่2ใช้ได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับกว่าจะได้มาใช้เวลานานแล้วก็ใช้งบประมาณเยอะ นะครับอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมมันมีเฉพาะยาเดี่ยวๆออกมา เพราะว่ามันใช้ในการทดลอง ยาวนานมากนะครับและก็การพ่นสารชนิดเดียวเดียวเดียวเนี่ยนะครับ ก็ได้ผลพอสมควรตามที่บริษัทเขาแนะนำนะครับเพราะบางบริษัทเนี่ย ก็จะมีเปอร์เซ็นต์สารไม่เท่ากันซะด้วยนะครับบางครั้งเราซื้ออะบาเมกตินเนี่ยเราก็ควรดูเปอร์เซ็นต์สารด้วยก็มีบางทียาตัวอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับเปอร์เซ็นต์สารมันก็ไม่เท่ากันก็มีนะครับ คำถามที่2นะครับสารป้องกันจากโรคพืชสารกำจัดแมลงเนี่ยผสมกันได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือผสมกันได้ แต่ต้องตามผสมตามขั้นตอนและวิธีการที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนอะไรก็ต้องดูตามตารางนี้นะครับว่าตัวไหนผสมกันได้ผสมกันไม่ได้และการผสมเนี่ยต้องเอาอะไรก่อนหลังนะครับไม่ใช่ว่าเอาตัวนี้ก่อนหรือตัวไหนก่อนก็ได้ไม่ใช่นะครับมันมีวิธีการขั้นตอนผสมอยู่ซึ่งจะเล่าในคลิปในสไลด์ถัดไปนะครับ คำถามที่3นะครับ ถ้าจะผสมพวกสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชโรคพืชเนี่ยยาฆ่าแมลงยากำจัดโรคพืชพวกนี้ กับฮอร์โมนพืชเนี่ยได้หรือเปล่า นะครับ คำตอบก็คือถ้าเป็นฮอร์โมนพืชแท้ๆเนี่ย ไม่ควรผสมผมตอบได้เลยว่าไม่ต้องผสมคือผสมไม่ได้นั่นเองนะครับ ถามว่ามันผสมไม่ได้ทำไมนะครับ1มันอาจจะเกิดการเสื่อมฤทธิ์มันต้านกัน2พอพ่นไปแล้วเนี่ยโดยทั่วไปฮอร์โมนพวกนี้เนี่ยใช้น้อยอยู่แล้วนะครับ พอพ่นไปเนี่ยอาจจะเกิดพิษกับใบพืชเราได้นะครับจึงงดผสม กับฮอร์โมนแท้ๆเช่นฮอร์โมนออกซินจิบเบอเรลินไซโตไคนิน นะครับ abscisic acid พวกนี้งดผสมเลยนะครับอันนี้เป็นฮอร์โมนที่พืชสร้างขึ้นและก็นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาสังเคราะห์เลียนแบบนะครับแล้วก็มาใช้ทางการเกษตรนะครับ ทีนี้ฮอร์โมนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยรู้ๆกันเนี่ย เช่น เรียกกันฮอร์โมนน้ำดำฮอร์โมนเป็นซองเป็นผงพวกนี้อันนั้นถ้าทางวิชาการเนี่ยเขาไม่เรียกว่าฮอร์โมนนะครับเขาเรียกว่าธาตุอาหารรองอาหารเสริม ซึ่งเป็นธาตุอาหารนั่นเอง พวกนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นฮอร์โมนนะครับพวกนั้นสามารถผสมได้แต่ถ้าฮอร์โมนจริงๆเนี่ยเช่นออกซินจิบเบอเรลินไซโตไคนินพวกนี้ abscisic acid พวกนี้นะ ไม่ควรผสมหรืองดผสมนะครับ ตัวต่อมาก็คือธาตุอาหารรองซึ่งเกษตรกรบางครั้งเรียกว่าฮอร์โมนเช่นฮอร์โมนน้ำดำซึ่งพลิกไปด้านหลังก็จะเป็นธาตุอาหารรองต่างๆหรือเป็นแบบซองแบบ ผงแบบนี้นะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็จะเรียกว่าฮอร์โมนเช่นเดียวกันพอฉีดไปแล้วมันก็งามนะครับมันเป็นธาตุรองธาตุเสริมพวกนี้นะครับหรือพวกจุลธาตุที่เขาเรียกว่าธาตุเสริมเนี่ยจริงๆก็น่าจะเรียกจุลธาตุนะครับเพราะมันต้องการอยู่แล้วนะครับ พวกนี้เนี่ยสามารถ ผสมได้กับสารเคมีแต่ จะมีข้อจำกัดกับการผสมกับสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช ด้วยในบางประการซึ่งจะพูดในหัวข้อถัดไปนะครับ คำถามต่อมานะครับรูปแบบของสารเคมีที่จะผสมเนี่ยมีรูปแบบไหนบ้างที่เราจะควรรู้นะครับ หากเราจะผสมสารให้ดีนะครับต้องรู้จักรูปแบบนะครับรูปแบบเนี่ยจะมีอยู่3ลักษณะที่เราจะต้องรู้นะครับ รูปแบบประการแรกนะครับ คือสารที่ชนิดที่ว่าเทลงไปน้ำแล้วเนี่ยกระจายตัวอยู่บนผิวน้ำอันนี้เรายังไม่ได้คนนะครับ มันเหมือนเราคล้ายๆเทผงแป้งลงไปในน้ำนะครับมันจะเป็นผงแป้งอยู่ด้านบน นะครับพอคนๆแล้วมันก็จะเป็นออกเป็นลักษณะสีขาวๆเนี่ยสารบางตัวนะครับ สารกลุ่มนี้ได้แก่สารที่ลงท้ายด้วย WP WP เนี่ยเป็นชนิดเม็ดผสมน้ำนะครับจะเป็นเม็ดแล้วก็ผสมน้ำ 2 WG ก็คือสารผงผสมน้ำเป็นผงแล้วก็ผสมน้ำ 3 สารแขวนลอยเข้มข้นพวกนี้ลงท้ายด้วย SC ถามว่า WP WG SC เนี่ยดูตรงไหน ดูตรงลูกศรสีแดงเนี่ยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เช่นพวกโปรไฟเลอร์เนี่ยมันจะมีชื่อสามัญเช่นฟูโอพิโคโลฟอสอิทิลอลูมิเนียมพวกนี้ใช้ในทุเรียนนะครับ มันจะมีชื่อสามัญของสาร แล้วก็ตามด้วยเปอร์เซ็นต์สารที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวเล็กๆเนี่ยตามลูกศรสีแดงชี้เนี่ยเช่น WG สารผงผสมน้ำเนี่ยมันจะกำกับอยู่ตรงนั้นนะครับคือพวกนี้พอเทลงไปน้ำแล้วเนี่ยมันจะ อยู่เกาะอยู่บนผิวน้ำก่อนแล้วก็คนเนี่ยเป็นลักษณะสารแขวนลอย อยู่ในลักษณะสารแขวนลอยหรือพวก suspension ที่เขาเรียกกันนะครับ มันจะ พอคนแล้วมันจะอยู่ในรูปสารแขวนลอยนะครับอันนี้เป็นสารประเภทแรก สารประเภทที่2ที่เราต้องรู้นะครับก็คือสารป้องกันศัตรูพืชนะครับ เมื่อเราเทลงไปในน้ำแล้วเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำเลยเหมือนกับเราเอาเกลือเนี่ยลงไปเทในน้ำเนี่ยนะครับมันจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลย โดยแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนน้ำอันไหนยานะครับสารกลุ่มนี้เนี่ยจะลงท้ายด้วย SP กับ SL นะครับ SP เนี่ยคือสารผงละลายน้ำเป็นเนื้อเดียวกันเลย ตัวที่2ก็คือสารละลายเข้มข้นหรือพวก SL นะครับยกตัวอย่างนะครับ ชื่อสามัญไดโนทิฟูแรน แล้วก็เปอร์เซ็นต์สารเนี่ยพวกลงท้ายตัวกำกับพวก SL เนี่ย จะอยู่ด้านล่างตรงลูกศรสีแดงถ้าขยายลงมามันก็จะเป็นว่าไดโนทิฟูแรน 10% SL อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของสารละลายกลุ่มที่2พอเทลงไปแล้วเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเลยนะครับ สารกลุ่มที่3นะครับถ้าเป็นพวกสารป้องกันจากโรคพืชเนี่ยเมื่อเอาสารนั้นเนี่ย ลงไปในน้ำแล้วสารเนี่ยแยกตัว ไม่รวมกับน้ำ นะครับพวกนี้จะเป็นสารน้ำมันหรือพวกอิมัลชันที่เขาเรียกนะครับ แล้วพอเราคนๆเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะสีขาวขุ่นเหมือนนม นะครับคือเวลาเทลงไปแล้วเนี่ยเป็นสีขาวขุ่นเหมือนนมเนี่ยนะครับ พวกนี้ลงท้ายด้วย EC นะครับ EC เนี่ยคือสารละลายน้ำมันเข้มข้น แล้วก็พวกนี้เนี่ยจัดเป็นพวกยาร้อนนะครับ มันก็มีหลายหลายอย่างนะครับในพวกยากำจัดแมลงก็มี EC สูตร EC ก็มี ยากำจัดโรคพืชก็มี EC นะครับเพราะนั้น3กลุ่มที่ผมกล่าวมาเนี่ยมันจะมีลักษณะแตกต่างกันอยู่นะครับกลุ่มแรก ใส่ลงไปเป็นผงแล้วก็คนๆกันเนี่ยละลายเป็นสารแขวนลอย กลุ่มที่2เทลงไปนะครับ คนๆกันเนี่ย ก็จะเข้ากันได้ดีกับน้ำกลุ่มที่3เนี่ยเป็นกลุ่มน้ำมันคือพวก EC นั่นเองนะครับ หลังจากที่เรา รู้จักสาร3กลุ่มไปแล้วนะครับเราจะมารู้ว่าน้ำที่ให้ผสมเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงถึงจะผสมแล้วได้ประสิทธิภาพในการพ่นสารเคมีนะครับ น้ำที่ดีเนี่ยนะครับจะต้องมี pH นะครับก็คือความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ 6.5 ถึง 7.5 นะครับถามว่าทำไมต้องอยู่ในปริมาณนี้ ถ้าต่ำกว่านี้ต่ำกว่า 6.5 หรือสูงกว่า 7 นะครับ จะทำให้สารเคมีที่เรา ผสมลงไปเนี่ย มันอยู่ได้ไม่นาน เช่น นะครับพวกสารแคปเทนเนี่ย ถ้า pH 7 น้ำที่เราผสมเป็นกลางนะครับ จะอยู่ได้ประมาณ 8 ชั่วโมง แต่ถ้า pH ขึ้นไป 8 เป็นด่าง จะอยู่ได้เพียง 10 นาทีเท่านั้น อันนี้คือข้อสำคัญว่าน้ำเนี่ย จะต้องมีประสิทธิภาพที่ดีก็คือเป็นน้ำสะอาด pH ประมาณ 6.5 ถึง 7.5 เพื่อความคงทนเพื่อประสิทธิภาพของยาที่เราจะผสมและพ่นนั่นเองนะครับอันนี้น้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งที่จะต้องเตรียมให้ดีนะครับ ต่อมานะครับสารที่จะนำมาผสมที่ดีเนี่ยควรมีลักษณะอย่างไงบ้าง ตามนี้เลยนะครับ สารที่ดีเนี่ยจะต้องดูอะไรบ้าง นะครับ จะต้อง1จะต้องถูกกฎหมายเป็นสารไม่หมดอายุนะครับคุณสมบัติของสารไม่เปลี่ยนเช่น ถ้าเป็นสารผงเนี่ยไม่ใช่ว่าจับดูมันเป็นแข็งๆเงี้ยอันนี้ไม่เอานะครับเป็นสารที่เสื่อมประสิทธิภาพไปแล้ว และผลิตภัณฑ์ของบริษัทแต่บริษัทเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันมันจะมีเชลฟ์ไลฟ์ก็คือ ความสามารถในการเก็บเนี่ยแตกต่างกันนะครับบางอย่าง เก็บได้นานเก็บ ได้สั้นต่างกันเนี่ยบางอย่างก็เก็บนานบางอย่างก็เก็บสั้นนะครับ เพราะนั้นเวลาเราเปิดใช้เนี่ย เขาจะบอกเสมอว่า 1. เก็บในที่อุณหภูมิและความชื้นพอเหมาะใช่ไหมครับเขาจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอ่านชัดๆเนี่ยนะครับเก็บในที่แห้ง และปิดฝาให้สนิทเขาจะบอกอย่างนั้นเลยนะครับถามว่าทำไม ต้องที่แห้งปิดฝาให้สนิท ถ้าเอาไปเก็บตากแดดหรือตากฝนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันโดนความชื้นหรือแดดเกินไปเนี่ยมันจะเสื่อมฤทธิ์นั่นเองมันจะไม่มีประสิทธิภาพ คือบางที่มันจะแข็งๆอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเก็บเป็นสิ่งที่สำคัญ ทีนี้มาดูการผสมกันบ้างนะครับต้องบอกกันก่อนว่าทำไมเราต้องผสมกัน 1. พวกโรคกับแมลงศัตรูพืชเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาพร้อมกันนะครับเราฉีดพ่นอย่างเดียวเนี่ย1ต้นทุนก็เปลืองแรงงานก็เปลืองเพราะว่าหลังๆมาเนี่ย วัยแรงงานเราน้อยมากจะมีคนสูงอายุเพิ่มขึ้นนะครับ การผสมเนี่ยทำให้ลดต้นทุนลดระยะเวลาแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์ด้วย ก็มาดูกันว่าการผสมเนี่ยเขาทำยังไงนะครับ ถ้ากรณีใช้เฉพาะสารป้องกันการจัดศัตรูพืชนะครับก็คือสารกำจัดแมลงจะทำยังไง1เตรียมน้ำมาครึ่งถังเลยนะครับถังที่เราจะผสมเนี่ยเอาน้ำใส่ครึ่งหนึ่งนะครับ ข้อที่2ก็คือนำสารแต่ละชนิดเนี่ยมาละลายแยกกันก่อน นะครับมาละลายแยกกัน แล้วก็เทลงไปแต่ละตัวลงไปในถังเนี่ยนะครับที่มีน้ำครึ่งถัง ถามว่าข้อที่3เนี่ยเราจะเอาสารไหนก่อนทีนี้นะครับ ถ้าเราจะผสมสารเนี่ยเราเริ่มจาก สารที่เป็นแขวนลอยหรือพวก suspension ก่อนเช่นสูตรที่ลงท้ายด้วย WP WG WT WS SC พวกนี้ นะครับ คนผสมแล้วก็เทลงไปก่อนแล้วก็กวนให้มันกระจาย แล้วก็ค่อยเติมตัวอื่นนะครับเวลาคนเนี่ยไม่ใช่ว่า เททั้ง WP WG WT เนี่ยเป็น2รวมเลยนะครับเอาตัวใดตัวหนึ่งละลายให้ดีก่อนแล้วค่อยเติมตัวอื่นลงไปนะครับ ข้อที่4นะครับจากนั้นเราทำข้อที่3เสร็จแล้วใช่ไหมครับจะมาสู่ข้อที่4เราก็เติมพวกสารละลาย เช่นสูตรพวก SL SP ลงไปเป็นชุดที่2นะครับ แล้วถ้าเราไม่ผสมสิ่งใดแล้วนะครับเราก็ใช้สารจับใบแต่ถ้าเราจะผสมนะครับสูตร SC ลงไปด้วยเนี่ยอย่าเพิ่งใช้สารจับใบ เราเติมสูตร SC เนี่ยเป็นตัวปิดท้ายแล้วค่อยใช้สารจับใบ นะครับอันนี้เป็นลักษณะการผสมก็สรุปนะครับ เตรียมถังมาถังหนึ่งแล้วเอาน้ำใส่ครึ่งถังนะครับพอเวลาผสมเนี่ย จะต้องผสมสูตรที่มีสารแขวนลอยก่อนเช่น WP WG WT WS SC พวกนี้ผสมแยกแล้วก็ค่อยเทนะครับจากนั้นเราก็ตามด้วยพวก โซลูชันที่เกิดการละลายดีเช่นพวกสูตร SLSP เนี่ยตามลงไปเป็นชุดที่2ถ้าไม่ผสมอะไรอีกก็ใส่สารจับใบถ้าอยากใส่นะครับ ถ้ามีการเติม EC พวกสูตรน้ำมันเข้าไปเนี่ยอย่าเพิ่งใส่สารจับใบให้เติมสูตร EC เข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยใส่สารจับใบอันนี้วิธีผสมสารนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการพ่นสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช แล้วผสมปุ๋ยได้หรือเปล่านะครับพวกปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำพวกนี้ผสมได้ไหม คำตอบก็คือผสมได้แล้วผสมเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ข้อที่1นะครับต้องใช้ปุ๋ยเมื่อละลายน้ำแล้วเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยน้ำก็แล้วแต่นะครับ ผสมกันแล้วเนี่ยลองทดสอบดูก็ได้นะครับ ในน้ำ ถ้ามันผสมไม่เป็นเนื้อเดียวกัน อย่าเอามาทำนะครับ ถ้ามันผสมแล้วมันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับอันนี้คือข้อ 1 ผ่าน ข้อที่ 2 สามารถผสมปุ๋ยน้ำและก็ธาตุรองได้มีปริมาณไม่มากกว่า750กรัมต่อน้ำ100 ลิตร อันนี้คิดง่ายๆนะครับ ปุ๋ยน้ำก็คือพวก NPK ธาตุหลักนั่นแหละถ้าเป็นธาตุรองธาตุเสริมก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันและจุลธาตุอื่นๆเนี่ย ทั้งปุ๋ยน้ำสูตรหลักเนี่ยแล้วก็ธาตุรองเนี่ยรวมกันแล้วไม่เกิน750กรัมต่อน้ำ100 ลิตรห้ามเกินนี้นะครับเกินนี้เนี่ยเป็นอันตรายนะครับพ่นแล้วพืชอาจใบไหม้หรือมันเสื่อมฤทธิ์ได้ง่ายนะครับ มาสู่ข้อที่3นะครับ ละลายปุ๋ย ในน้ำผสมกันทั้งหมดก่อนนะครับก็คือเราได้ปุ๋ยมาละลายให้มันดีก่อนนะในน้ำนะครับละลายให้ดีก่อน นะครับ แล้วก็ใช้น้ำที่เราละลายปุ๋ยแล้วนะครับไปผสมสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอื่นๆต่อ นะครับ แล้วก็มาสู่ข้อที่ 4 ห้ามผสมสารกำจัดแมลงที่เป็นสูตรน้ำมันโดยเด็ดขาด ถามว่าทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยคือ มันไม่เสริมฤทธิ์กันมันทำให้เสื่อมฤทธิ์นั่นเองนะครับมันเสื่อมฤทธิ์แล้วก็มัน ยังให้เกิดการตกตะกอนเวลาเราผสมเพราะนั้นสูตร EC ถ้าจะผสมปุ๋ย ห้ามเด็ดขาดนะครับ ข้อที่ 5 ใช้สารละลายน้ำแล้วเป็นสารละลายเนื้อเดียวกับน้ำก็คือ เรานำมาจากข้อ3เนี่ยนะครับก็คือข้อ3เนี่ยเราได้ปุ๋ยที่ละลายน้ำแล้วใช่ไหมครับแล้วก็สารป้องกันกำจัด ศัตรูพืชเนี่ยกำจัดแมลงเนี่ยผสมเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับเรานำน้ำตัวนี้แหละมาผสมสารแขวนลอยพวก suspension อีก นะครับสารแขวนลอยตามที่ผมกล่าวมาจะมีสูตรกำกับท้ายพวกนั้นมาเติมได้อีกนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้าย พอผสมปุ๊บพ่นทันทีนะครับอย่าอยู่นานเพราะมันทำปฏิกิริยากันมันเสื่อมฤทธิ์ได้ง่ายมันตกตะกอนได้ด้วยนะครับ ก็สรุปนะครับ การใช้ปุ๋ยน้ำร่วมด้วยเนี่ยกับสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนี่ยทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่วิธีทำเนี่ย1ต้องเลือกปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ดที่ผสมน้ำแล้วเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วข้อ 2 ไม่ควรใส่เกิน750 กรัมต่อน้ำ100 ลิตรนะครับ พอเรานำปุ๋ยพวกปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำพวกนี้ผสมน้ำได้แล้วอัตราได้แล้วนะครับ เราก็นำมาเติมนะครับพวกสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับ เป็นสูตรพวก solution ที่ละลายน้ำเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับผสมคนกันแล้วกับปุ๋ยเนี่ย หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำตัวนี้ไปเติมพวกสารแขวนลอย ตามที่ผมได้กล่าวมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ข้อสำคัญ การผสมปุ๋ยห้ามผสมกับสารสูตรน้ำมันโดยเด็ดขาด ข้อสุดท้ายผสมแล้วควรพ่นทันทีนะครับอันนี้อาจจะมีความซับซ้อนหน่อยนะครับสามารถดูได้จากตารางนี้ ข้อความนี้ได้เลยนะครับวิธีการผสม ข้อพึงระวังมีอะไรบ้างนะครับ ข้อพึงระวังก็คือข้อ 1 ความเป็นพิษ ต่อพืชเกิดได้ง่าย ถ้าหากพ่นในช่วงหน้าร้อนและแล้งเนี่ยมันจะมีผลทำให้พืชเกิดอาการใบไหม้ได้นะครับ แล้วก็พวกปุ๋ยน้ำและธาตุอาหารบางชนิดนะครับยกตัวอย่าง ซิงค์พวกสังกะสีไอรอนซัลเฟตพวกเหล็กซัลเฟตนะครับแล้วก็พวกคีเลตที่เป็นตัวผสมมาเยอะเนี่ย ไม่ควรผสมนะครับกับสารแขวนลอยที่เป็นหรือพวกสารน้ำมันที่เป็นสูตร EC นะครับมันจะไปทำลายคุณสมบัติในการกระจายตัวของสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชคือมันไม่ดีมันไม่เสริมฤทธิ์กันนะครับ พวกซิงค์พวกสังกะสีเนี่ยไม่ควรผสมนะครับถ้าไม่มีสังกะสีเนี่ยก็ผสมได้นะครับ เช่นพวกสูตรแขวนลอยพวกสูตรน้ำมันเนี่ยควรเว้นพวกนี้นะครับ ข้อที่ 2 อย่าผสมสารที่เป็นด่างรุนแรง หรือกรดรุนแรงเพราะถ้าด่างกับกรดเจอกันเนี่ยมันจะทำลายฤทธิ์ซึ่งกันและกันคือมันไม่ได้เสริมฤทธิ์กันเนี่ย มันทำให้เสื่อมฤทธิ์นั่นเอง นะครับเช่นพวก ซัลเฟอร์หรือไลม์ซัลเฟอร์พวกซิงค์ซัลเฟต พวกเฟอรัสซัลเฟตแอมโมเนียมซัลเฟตพวกนี้นะครับพวกไลม์ซัลเฟอร์พวกนี้เป็น ซัลเฟตไดออกไซด์มันจะอยู่ในนั้นมันจะมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับพวกนี้ก็เราไม่ควรผสมนะครับยังไงก็เวลาผสมปุ๋ยเนี่ยต้องดูว่ามันหนึ่งมันเป็นซิงค์มันเป็นเหล็กซัลเฟตซิงค์ซัลเฟตหรือเปล่าอันนั้นไม่ควรผสมนะครับ ข้อที่ 3 เพื่อความระมัดระวังเมื่อผสมสารกลุ่ม WP ก็คือแบบผงนะครับ แบบผงที่เป็นก้อนนะครับ กับสารละลายน้ำมันเนี่ยกับปุ๋ยน้ำเนี่ย ถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะครับ สูตร WP กับแบบสูตร EC กับผสม ปุ๋ยเนี่ย3สูตรนี้นะครับถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยง เพราะถ้าท่านไม่เลี่ยงผสมกันแล้วตกตะกอนกัน นะครับอันนี้คือปัญหา เพราะนั้นก็คือ ถ้าพ่นแล้วนะครับถ้าเราผสมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ควรพ่นให้หมดอย่าทิ้งไว้นานถ้าทิ้งไว้นานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตะกอนก็จะเกิดขึ้นฤทธิ์ก็จะเสื่อมง่ายอันนี้คือข้อเสียของการผสม พวกสารเคมีหลายๆตัวแล้วก็ปุ๋ย ใส่ในถังเดียวกันในการพ่นนะครับคือมันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับมันจะเสื่อมฤทธิ์แล้วก็มันจะตกตะกอนกันได้ง่ายอันนี้ก็ควรพึงระวังนะครับ แล้วถามว่าในการผสมเนี่ยผมคิดยังไงนะครับส่วนตัวผมนะครับก็คิดว่าการผสมสารเคมีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าโรคและแมลงเนี่ยบางครั้งมันมาพร้อมกัน แรงงานปัจจุบันนี้ก็หายากพอสมควรนะครับเพราะนั้นการผสมสารเคมีก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ประหยัดแรงงานประหยัดเวลาเราด้วยนะครับ แต่การผสมสารเคมีเนี่ยข้อพึงระวังก็มีนะครับตามที่ผมกล่าวมาเนี่ย แล้วก็เวลาพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ยังไม่เคยผสมนะครับควรผสมใน แหล่งทดลองก่อนเช่นจะพ่นมะม่วงลำไยทุเรียนอย่างเงี้ยเราจะผสมตัวนี้ดีไหมนะครับเราควรผสมแต่เล็กๆก่อนแล้วไปลองพ่นดูมันจะมีผลต่อทุเรียนต่อมังคุดต่อพืชที่เราปลูกไหม ถ้าไม่มีผลก็แสดงว่าการผสมของเราใช้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอบอกไว้ก่อนนะครับ ต้องไปดูตารางผสมสารก่อน นะครับไปดูตารางผสมสาร ขั้นตอนผสมสารอันไหนก่อนอันไหนหลังและปุ๋ยเนี่ยเขาใช้ตัวไหนผสมบ้างและควรงดใช้ตัวไหนอัตราไม่เกินเท่าไหร่ ลองย้อนไปดูคลิปก่อนอันหน้านี้ที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมเราต้องรู้สิ่งพวกนี้เราผสมเลยได้หรือเปล่านะครับพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะครับ ไม่ว่าสารเคมีป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชสารกำจัดโรคพืชและปุ๋ยเกรดพวกนี้ มาจากกระบวนการผลิตทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลย นะครับ เพราะนั้นถ้าเราอยากใช้นะครับให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างตามคำแนะนำ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ถามว่าทำไมต้องเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพราะสิ่งนี้มันคือเงินทั้งนั้นมันคือต้นทุนทั้งนั้นนะครับเพราะนั้นถ้าใช้จะผสมเนี่ยก็ควรให้มันผสมได้ประสิทธิภาพสูงสุดเช่น พ่นไปแล้วเนี่ยในฉลากบอกว่าตาย 80-90% อย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเราพ่นถูกต้องตามระเบียบและกระบวนการวิธีการ ที่กรมวิชาการแนะนำเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ผลใกล้เคียงหรือน้อยก็ไม่น้อยจากเขามาก นะครับ แต่ถ้าเราผสมโดยไม่มีการ รู้วิธีการขั้นตอนผสมพวกนี้เนี่ยอะไรผสมกันได้ผสมกันไม่ได้เนี่ย ผสมกันได้หรือเปล่าได้ครับไม่ได้มีใครห้ามแต่เวลาพ่นไปแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพมันจะเหลือน้อยมากถามว่ามันคุ้มไหมมันก็คงไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องการผสมปุ๋ยกับผสมสารเคมีร่วมกันเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพี่น้องเกษตรกรมืออาชีพนะครับเพราะว่าต้นทุนเนี่ยสูงเหลือเกินในปัจจุบันนี้ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับเกี่ยวกับ การผสมสารเคมีไม่ว่าจะเป็นการ ขั้นตอนการผสมสารสารอะไรผสมกันบ้าง พวกปุ๋ยเคมีเนี่ยอะไรผสมกันบ้างผสมกันไม่ได้บ้างอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ลองศึกษาดูนะครับใน Google ในเว็บไซต์ก็มีหลายเว็บไซต์นะครับอันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย การดูถูกผู้อื่นนี่มันก็น่าแปลกน่าอัศจรรย์ที่ว่า คนโง่กลับจะดูถูกผู้อื่นมากกว่าคนฉลาด ท่านพุทธทาสภิกขุ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ